เอางี้เพื่อน ถามจริงๆ ที่มึงบอกว่าครั้งเดียวอะ ช่วยบอกให้ฟังหน่อยได้ไหมมันยังไงติดใจหรืออะไร
ครั้งเดียวไม่มีจริงครับ ครั้งเดียวไม่มีจริงนะฮะ
แอบดูหนะครับ
แอบดูใครครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ในรายการ กับอาราว ตอนนี้เรามาเที่ยวบ้านท้ายกันนะครับ
ไม่ได้มาทาน
ก๊อปก๊อปมาจากรันอาราว
เป็นกับปลาลาวเหรอ
กับอาราว
วันนี้มาเที่ยวบ้านพี่ธานใช่ไหม
ใช่ครับ บิวบิวบิวตัวเอง
ให้มันใจพี่หน่อย
สู้ๆครับ
พี่เขาไม่รู้อ่ะ เรามีสมาธิ
ส่งโทรจิตไป